ที่อาจจะเป็นอันตราย เขาต้องการที่จะใช้หุ่นยนต์ในลักษณะที่มันไม่มีการคิดทำตามคำสั่งเพียงอย่างเดียว การพา Chappie ไปสู่โลกอันตราย เมื่ออยู่ท่ามกลางความรุนแรง Chappie ต้องเรียนรู้ว่าการมีชีวิตรอดหมายความว่าอย่างไร เมื่อ Chappie ถูกพาไปอยู่ในโลกของนักอาชญากร ซึ่งมีนินจาและโยลันดิ คู่หูที่มีส่วนในกลุ่มอาชญากรรม Chappie เริ่มเรียนรู้เกี่ยวกับโลกที่เต็มไปด้วยความรุนแรง ในตอนนี้ Chappie เริ่มมีความเชื่อมั่นในตัวเองและมีความสามารถเรียนรู้จากทั้งสอง เขาได้รับการสอนเกี่ยวกับการต่อสู้และวิธีการเอาตัวรอดในโลกที่เต็มไปด้วยความเสี่ยง Chappie เริ่มเรียนรู้สิ่งที่ไม่ควรทำและสิ่งที่ควรทำจากนินจาและโยลันดิ แต่มันก็ยังคงมีความเป็นเด็กในหลายๆเรื่อง เช่นการที่มันพยายามที่จะเข้าใจถึงสิ่งที่ดีและสิ่งที่ไม่ดี สิ่งที่ควรทำและสิ่งที่ไม่ควรทำ ความขัดแย้งและการทดสอบ หุ่นยนต์ที่มีจิตใจเหมือนเด็กสามารถเข้าใจแนวคิดเรื่องชีวิตและความตายได้หรือไม่ Chappie เริ่มมีความสัมพันธ์กับดิออนและโยลันดิ ที่พยายามที่จะสอนมันเกี่ยวกับสิ่งที่เป็นมนุษย์ รวมถึงความรักและความเสียสละ แต่การที่ Chappie เริ่มเรียนรู้จากโลกอาชญากรรมทำให้มันมีปัญหาในการทำความเข้าใจกับสิ่งที่มันควรจะเป็น เมื่อวินเซอร์มัวได้พยายามที่จะลบล้างโปรแกรม AI ของ Chappie และทำลายมัน เขาเริ่มตั้งคำถามเกี่ยวกับความสามารถของหุ่นยนต์ในการรับผิดชอบต่อการกระทำของมัน เขาเชื่อว่า Chappie ไม่ควรได้รับอิสระในการคิด และต้องถูกควบคุม การต่อสู้เพื่ออิสรภาพ Chappie ต้องตัดสินใจว่าใครคือคนที่แท้จริง และต่อสู้เพื่อช่วยตัวเองจากการถูกทำลาย เมื่อวินเซอร์พยายามที่จะทำลาย Chappie และพยายามฆ่าดิออน Chappie ตัดสินใจที่จะสู้เพื่อชีวิตของมันเอง และหาทางทำให้โลกเห็นมันเป็นสิ่งมีชีวิตที่มีค่า การตัดสินใจของ Chappie ที่จะต่อสู้และช่วยเหลือดิออน เป็นการแสดงถึงการเรียนรู้ของมันในเรื่องของการเสียสละและความรัก ในตอนสุดท้าย Chappie ตัดสินใจที่จะใช้หุ่นยนต์และเทคโนโลยีเพื่อย้ายจิตใจของดิ